แกงส้มเฮาก็เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องป้า <laughs> ใครมาอยากเว้าพี่น้องเอ้ย มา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 ครับผม มาแซ่บๆนำกันพูนหมอโมกกอกพี่น้องครับ มามามา อันนี้ก็สิเฮ็ดเมนูแกงส้มต่อเด้อพี่น้อง แกงส้ม อันนี้เดี๋ยวผมทอดหัวเบิ้งพี่น้อง เนื้อปลาครับผมเนี่ย เนื้อเน้นๆ อันนี้เมนูที่สองครับผม อยากกินนำบ่ อยากกินนำบ่ สองเมนูควบมื้อนี้ เดี๋ยวทอดก่อนครับ เนื้อปลาช่อนเฮาทอดเพื่อสิเฮ็ดแกงส้มครับผม ยังทอดบ่แล้วพี่น้องเอ้ย ยังเหลืออีกครึ่งกะละมังน้อยครับผม เนื้อเน้นๆ อันนี้ส่วนหัวนี่ผมทอดแล้วครับผม ตอนนี้น้ำแกงส้มเฮาพร้อมแล้วครับพี่น้อง
เออ บ่หล่น
ใส่ผักลงไปครับผม นี่ ผักเฮาก็บ่มีหยังหลายครับผม นี่ผักบุ้งครับ
หมอน้อย
ผักกาดขาวครับผม เอ้า ใส่ไปครับผม โอเค นี่แหละครับผมพี่น้อง แซ่บ
ๆ เดี๋ยวมันยกก่อนนะ
แกงส้มเฮาก็เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ป้า <laughs> ใครมาอยากเว้าพี่น้องเอ้ย มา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 ครับผม มาแซ่บๆนำกันพูนหมอโมกกอกพี่น้องครับ มามามา